เออเอออืม อืม อืม
นี่ ยูเบะ เฮ้ยโอ้โหนี่แขนหรือท่อนซุงเนี่ย เฮ้ย
อืม
กินอะไรกันแขนถึงใหญ่ขนาดนี้ ทำยังไงจะลุกไปได้เนี่ยโถพระเจ้า เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหนักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหล็กข้างเฮ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย คนบ้าอะไรพกปืนตอนนอนด้วยถ้าปืนลั่นขึ้นมาฉันได้ตายแน่บ้าเอ้ยอันตรายจริงๆ อันตรายจริงๆอนุรักษ์ โอกาสนี้เขานายมาแล้วเอาละ นี่เนี่ยปัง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 ชึ ย่องย่อง เฮ้ย
กลับมานอนที่เตียงและให้เรานอนดีๆหนีไปไหนไม่ได้หรอกนะ
ฉันไม่ได้หนีฉันแค่เออออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ ทำไมต้องล่ามขาด้วยนะ นี่เอามือออกไปนะ
อืมโถ่เอ้ย
แขนพวกนายหนักจะตายเหมือนแขนควายอ่ะ เฮ้ย นี่ดากินี เธอสั่งให้ต้องล่ามฉันด้วยเหรอ ดากินีสั่งเหรอ
คุณรากินีให้ล่ามมือนายด้วยแต่เราไม่ทำ
โอ้โห อุตส่าห์เมตตานะรากินี จะให้ล่ามมือแต่นายไม่ล่ามโอ้ใจดีจริงๆเลย อืม
นอนไปซะ
ก็ได้โอเคจ้า เฮ้ย ให้ตายสิ อยากจะเอาชนะใจรากินีพาเธอหนี แต่เธอดันวางแผนล่วงหน้าตลอด ทำไมเธอถึงรู้ทันเรานะบ้าจริงๆเลย
สวัสดี
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนฮะ อยู่นี่ก่อน แล้วในกระเป๋ามีอะไร
กระเป๋าก็มีของทำพิธียังไงแล้ว
แค่นั้นใช่ไหม งั้นขอดูหน่อยสิ
นี่นี่ระวังด้วยนะมันมีน้ำมนต์อยู่
อืม ขอดูกระเป๋าหน่อยต้องตรวจก่อนมา อืม แล้วนี่อะไรอ่ะฮะ
ที่เป่าไงมันเป็นของพระเจ้านะ
บอกมาหน่อยนายจะเอามันมาทำอะไรเนี่ยฮะบอกได้ไหม
ก็เอาไว้ทำพิธีมันไม่อันตรายหรอกนะ
อ๋องั้นเหรอถ้าถ้าฉันจะฟาดอ่ะ
ใบจูท่านเป็นพระประจำบ้านเรานะสวัสดีค่ะหลวงพ่อเอาคืนให้ท่านเลยนะไม่งั้นเธอจะต้องเสียใจแน่นอนเลยถ้าเขาสาปเธอเธอจะกลายเป็นลิงก็ได้นะรู้หรือเปล่าล่ะ
หน้าที่ผมคือเช็คของของทุกคนที่เข้ามาในนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่เว้นทุกคนแม้แต่หลวงพ่อนี่ก็ไม่เว้น
ก็ใช่แล้วล่ะนะ การที่ระวังเอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว หลวงพ่อคะฉันขอโทษนะคะที่ต้องลำบากนี่คือใบจูเราจ้างเข้ามาเป็นการ์ดให้เรา
เข้าใจแล้ว
คุณก็รู้ว่าบ้านเรากำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่
ดีแล้วล่ะ
เราจัดการเตรียมการเอาไว้แล้วล่ะค่ะมาเชิญเข้ามาเลย
เชิญเลยค่ะหลวงพ่อ เออคุณย่าคะเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ
อ๋อได้ได้ เอานี่นะใส่นี่ซะ
เออเออ อันนี้ เออนี่อะไรครับ
นี่เราจะทำพิธีกันเธอน่ะจะใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
จะให้ผมไปร่วมงานด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
แล้วยังไงล่ะพระก็มาแล้วเธอไม่เข้างานมันจะหยาบคาย
เออตกลงครับผมจะบอกให้โซลิดเอาชุดมาให้ผมกันแล้วกันนะครับ
อ๋อไม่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 มีเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้ว
เออนี่แล้วนี่เสื้อของใครกันครับเนี่ยคุณย่าครับเสื้อใครครับ
เป็นของหลานย่านะห้องแขกอยู่ห้องถัดไปข้างบนนั่นนะ ในห้องน้ำมีสบู่ไปอาบน้ำซะนะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดซะด้วยอ่ะเชิญเลย
อ๋อ
เออดิบยาจ๊ะ เออ ดิบยา
ค่ะพี่สีติ
เออดิบยาจ๊ะพอดีน้ำในห้องน้ำของพี่มันหมดนะพี่ขอใช้ห้องน้ำของดิบยาได้ไหมจ๊ะพอดีหลวงพ่อมาแล้วล่ะพี่กลัวจะไม่ทันน่ะ
ขอเวลาก่อนนะคะพี่สีติ
เอออีกนานหรือเปล่าจ๊ะ
เออค่ะพี่
เออไม่นะ
พี่สีติใช้ห้องน้ำแขกก่อนสิไม่มีใครใช้ตอนนี้
โอเคจ้ะงั้นก็รีบเตรียมตัวเร็วๆนะ
เจ้าเออ
เออ เออนี่ทำอะไรเนี่ย
เออคุณย่าบอกให้ผมมาอาบน้ำผมก็เลยมาอาบน้ำที่นี่ไงแล้ว แล้วหัวหน้ามาทำอะไรที่นี่
นี่บ้านของฉันฉันจะไปที่ไหนก็ได้ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ในนี้
เออผมผิดเองครับหัวหน้าไปได้แล้วครับเออหัวหน้าเชิญเลยไปได้แล้ว เออ โอ้ย เออหัวหน้าครับ
เอ้ยฉันโอเคฉันไปแล้ว
เออ อืม อืม
สีติหม้อนี้ต้องใช้ทำพิธีมันอยู่ในห้องพระไปเอามาหน่อยสิ
ได้ค่ะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ
วิษณุ นี่มันเป็นเสื้อผ้าของวิษณุนะเธอใส่มาทำไม
เออ หัวหน้าครับคือ
สีติ ย่าเป็นคนให้เขาเองนั่นแหละ
หัวหน้าครับผมรู้สึกแปลกๆหลังจากที่ผมใส่เสื้อตัวนี้แล้ว ถ้าหัวหน้าไม่ว่าอะไรผมไปเปลี่ยนก็ได้
นี่เดี๋ยวก่อน สีติ เสื้อผ้าพวกนี้เป็นของวิษณุแต่วิษณุไม่อยู่แล้วนะ
แต่ว่าคุณย่าคะ
ถ้าไม่อยากจะให้เขาใส่เนี่ย อยากจะหาเสื้อผ้าอื่นให้เขาใส่ก็ได้
นี่ดิบยา อย่าโกรธกับเรื่องที่เกิดขึ้นนักสิ ฟังนะใบจูเขามาอยู่ที่บ้านเราแล้วนะ
ไม่พี่ดุรรี เขาไม่มีทางเป็นสมาชิกครอบครัวเราเด็ดขาด
เออเสติ เดี๋ยวเลิกทำพิธีก็จะหมดลงแล้วนะรีบๆเข้าหน่อยเถอะมะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า เขาไม่ต้องถอดเสื้อนี่หรอก
เออ
วิชวานเรวตี
ครับหลวงพ่อ
เอาอย่างนี้นะทั้งสองคนพรมน้ำที่ทั่วทุกมุมของบ้านเลย มันจะทำให้บ้านเนี่ยสงบและมีความสุขมากขึ้นบ้านนี้จะสะอาด
ครับหลวงพ่อมาเถอะเรวตี เอาเป็นอะไรนี่เรวตีเป็นอะไรไหม
เออเออ
เป็นอะไรเรวตี
หนูคงจะขาแผลกนะคะ
เอาเสติช่วยดูแม่หน่อยสิ
เออแม่แม่ระวังนะคะ
โอ้ยโอ้
ระวังนะ ป้าคะป้าขาแพลงจริงๆนะเนี่ย
โอ้
ป้าจะไปพรมน้ำมนต์ได้ยังไงล่ะแบบนี้หลวงพ่อบอกว่ามันจำเป็นสำหรับการที่ทำให้บ้านเรามีสันติอีกครั้งนะ
เดี๋ยวป้าทำเอง
เออระวังนะป้า
โอ้
เออระวังค่อยๆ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 ระวังนะระวังระวัง
นะ
โอ้
อ่า
ระวังนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่า
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
ระวังระวังเอานี่นี่นี่ไม่เป็นไรนะเรวตี
ขยับขาไม่ได้เลยอะเดินไม่ไหวเลยเนี่ยโอ้ย
ไม่เป็นไรเรวตีอย่าห่วงไป้เลย
โอ ย
นั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อผมน้ำมนต์ให้เองกันแล้วกันนะไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ได้นะสามีกับภรรยาเนี่ยต้องพรมน้ำด้วยกัน
เออแต่หลวงพ่อครับคือ
ถ้าไม่อย่างนั้นพิธีก็ไม่สมบูรณ์
เออ
หลวงพ่อคะแต่ว่าอาการของเธอไม่ดีเลย
เออสีติเออช่วยบรรเทาอาการให้เธอหน่อย
โอ้ย
แม่คะขอหนูดูขาหน่อยนะ
อืม อืม
อืม อืม
อืม โอ้ยปวดมากเลยเนี่ยโอ้โอ้ย
อ่า เออตุลาลีช่วยอุ้มเธอขึ้นมาหน่อย
นี่หมายความว่ายังไงฮะ นี่เธอจะทำอะไรของเธอเนี่ย
ป้าก็ป้าขาแพลงไงเล่า หลวงพ่อบอกว่าป้าต้องเป็นคนพรมน้ำมนต์ทั่วบ้านด้วยนะ
โอ้
แล้วป้าก็เดินไม่ได้เนี่ย ใบจูเขาก็เลยจะ แบกป้ากับลุงน่ะ แล้วก็ไปพรมน้ำมนต์ทั่วบ้านไงล่ะ แบบนั้นหนูคิดว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะ
แต่เดี๋ยวนี่ฟังก่อนนะเอออย่าห่วงเลยครับสองคนนั่งตามสบายผมจะพาไปทั่วบ้านเองแล้วก็พรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆแบบง่ายๆดีเออมันหนักนะนายทำได้เหรอแล้วถ้าพวกเขาหล่นขึ้นมาล่ะผมจัดการเองผมแรงเยอะไม่ต้องห่วงเอาเชิญนั่งเลยครับผมจะไม่ยอมให้พิธีนี้ล้มเหลวอย่างแน่นอนเชิญเลยครับ
เขาทำได้แน่ป้ามาเถอะมานะ
เอาระวังนะระวังระวังเอาค่อยๆนะตรงนี้ครับเอา
อืม โอ
เออค่อยๆนะ
้ย
ขึ้นเลยครับ
ป้านะ
อืม ลูกชายฉันวิษณุ
พร้อมนะครับผมจะทำให้เห็นว่าผมยกไหวอ้า อ้า เออ อ๋อ เออ แม่ครับผมก็พูดอะไรหน่อยนะครับแม่ งานที่ใบจูทำวันนี้ ทำให้ผมนึกถึงเรื่องตอนที่ผมเด็กๆที่ผมเคยเจอมาเลยแหละครับแม่ชลาวานคูมาน่าเขาแบกพ่อแม่เขาขึ้นไปบำเพ็ญเพียรที่วัดด้วยตัวเขาเองด้วย
ใบจูเนี่ยทำความดีมากๆ พระเจ้าอวยพรเขาแน่นอน
ว้าว น่าประทับใจ สุดท้ายที่นี่ก็จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นจริงๆสินะ
อืม
เออเออเออ ทำไมไม่พูดบ้าล่ะฮะ
เฮ้
อืมไม่เอาไม่พูด
โอเคอยากเงียบก็เชิญนะ ตามสบาย
อืมอืมอืม
อืม
นี่ฮิราลันนาย
อืม
อืม
เช็คดอกไม้หน่อยสดไหม
นี่มันสดมากเลยนะใช่ใช่ของดีทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเอาไปไว้ทางเดิน
แม่ของดีใช่ไหมเนี่ยจะไปแขวนที่ไหนล่ะ โอเคงั้นก็เอาไปแขวนเลยนะจัดให้สวยอย่าให้มีอะไรผิดพลาดนะเชิญเอ้
อ๋อได้ครับได้ อืมอืมได้เลย
อืม
เอ้ยช่ว
อ้าว
ย
ย
อ้าว อืมอืมอืม งานเข้า
โอ้โหตายแล้ว ขอโทษที่ฮิราลาน ดอกไม้มันหล่นเพราะฉันเอองั้นเดี๋ยวเออฉันช่วยเก็บนะดอกไม้กระจายหมดนี่ เออ ช่วยฉันเก็บหน่อยนี่
อื มอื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 ม
เอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรเล่าทำงานช่วยเก็บดอกไม้หน่อยสิเร็วเก็บขึ้นมา ถ้ารากินีเห็นพวกนาย ทำงานไม่ได้เรื่องพื้นเลอะเทอะเนี่ยจะต้องไล่พวกนายออกแน่เพราะฉะนั้นรีบมาช่วยฉันเก็บเร็วเร็วเข้าเร็วเก็บสิเก็บเก็บเก็บเออ
เออจริงด้วยจริงด้วย อืมโดนไล่ออกอืมเก็บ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 
เก็บไปนะเก็บไปเลย เอาละเอาละเนียนเนียน
อืม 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 โอ้โอ้
ไร้ประโยชน์จริงๆแล้วคนคนนั้นที่ต้องเฝ้าอยู่ไหนเขาอยู่นี่ครับ เอ่อ เขาหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย โอ้ย ไปตามหามาให้ได้ ถ้าหาไม่เจอ ฉันจัดการพวกนายแน่รับรองว่าโดนไล่ออกหมดแน่นอนไป ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีปืนไหม
โอ้มีครับ
ไปไปหน้าห้องลูกสาวฉันไป
ได้ครับครับผม
รออะไรอยู่เล่าเอานี่ไปซะ ได้ครับ อนุรักษ์สิงห์ จะทำอะไรก็ทำไปเลย แต่ว่านาย ไม่มีทางเอาตัวลูกสาวฉัน ไปไหนได้แน่นอน
โถพ่อ จ้างคนให้มากเลยจ้างไปเลย เพราะว่าผม จะเข้าไปในห้องรากินี แล้วก็ชนะใจเธอ พ่อนะไม่มีทางจะทันผมหรอก